โอเค ก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอ้อ อยู่ผมเองนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้จักผมแน่นอนนะ เพราะกูเพิ่งทำคลิปแรกเลย นี่คือคลิปแรกของผมนะครับ จะเรียกกูหรือมึงผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว ใช่ ผมชื่อช่องผมชื่อว่า OverAllain นั่นเองนะครับ ใครที่ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ ดูไปหน่อยแล้วกันนะครับ ใช่ครับผม อันนี้ผมทำครั้งแรกนะฮะใช่เราอยู่ในเกมแรกและคลิปแรกของผมด้วยนะครับ นี่คือคลิปแรกและเกมแรกของผม ใช่ครับผม ซึ่งเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับ ใน map ของ Survive the Night นะ นี่คือชื่อ map นะ ใครที่อยากจะเล่น map นี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะซิกทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับ ใครที่อยากเล่นนะ ก็ในมือถือก็เล่นได้ ในคอมก็เล่นได้นะครับ มือถือเล่นได้ ซึ่งภาพมันจะสวยนะครับ ภาพมันจะสวยมากในแบบนี้นะ นี่ในภาพมันจะสวยแบบนี้นะฮะ แต่บางทีมันก็ปรับภาพกากให้ผมนะ ไม่ต้องเข้าใจนะ เครื่องกูกาก ใช่ครับผม เครื่องผม <laughs> โอเค นี่คือคลิปแรกผมนะ ก็เข้าใจ อันนี้คือ อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะ เพื่อนผมไม่ได้เล่นด้วย เพราะว่าเพื่อนผมมัน ยังไม่ตื่น อันนี้ผมเล่นตอนเช้าไง ก็ถ่ายคลิป เนี่ยถ่ายคลิปตอนเช้าเลย เล่นกับเพื่อนตอนเช้า เล่นกับเพื่อนแม่งเล่นคนเดียวตอนเช้า เออไม่ ต้องเข้าใจลิ้นกูพัน ในตอนเช้าเลย เอ้า เปิดมาก็ฆาตกรเลยว่ะเชดโดช โอเคผมมา เดี๋ยวผมจะเล่นฆาตกรให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งกูเล่นไม่เป็นนะ อ่า อันนี้คือฆาตกรตัวอะไร ผมบอกไว้ก่อนนะครับ นี่คือ Jeff the Killer นะ ฆาตกรนะที่ผมชอบมากที่สุด ในในฆาตกรหลายๆทุกคนเลยนะฮะ ใช่ครับผมไม่รู้ทำไม มา เรามาเริ่มกันดีกว่าว่าเราจะเล่นกันยังไงนะฮะ ไอเห็นจุดสีแดงๆนี่ไหมครับ ผมจะสอนคร่าวๆนะ จุดสีแดงนี่คือ Survival นะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ในเวลาตอนต้นต้นเกมแล้ว แล้วก็กด skill E ตรง skill ไหนนะ นี่ skill R ตรงนี้นะฮะ ก็กดได้เหมือนกันนะฮะ ถ้ามืดไปหน่อยก็ขออภัยนะ เพราะว่าไอสัตว์ก็ภาพก็เกมมันเป็นอย่างนี้เนาะ ขอขำไปแล้วกัน กด Q เพื่อขำ เดี๋ยว ผมต้องตั้งใจเล่นนะไอ้เหี้ยเพราะว่าเกมนี้มันต้องใช้อาศัยฟังเสียงนะ ฟังเสียงล้วนๆเลย ถ้าคุณอยากจะฆ่า เดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงแถวนี้ อืม ไหนวะ เหมือนได้ยินเสียงอะ เฮ้ย เจอแล้ว ตี ตีดิ ตีดิ เอาตีไม่โดนอ่ะ เออ ตีโดนไปหนึ่งที ทีเดียวเองเหรอ ไหน นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว จัด จัดไป ไปตายซะ เอ้ย ไม่ไม่โดนไม่โดน เอา เอาไง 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 เออ โดนหนึ่งที อืม อืม ตาย มา คนต่อไป อยู่ที่ไหนเจ๊ เอ้ย นี่ไง โอ้ ฮะ เฮ้ย อยู่เป็นใครอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย คุณเป็นใครอะ อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะอันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะผมเลยไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ช่างไหนสแกนดิ โอเคไม่มี นั้นก็ ไป คนนี้ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่คนอันนี้ผมขอโทษนะเพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นก็เลยไม่รู้ ไม่เก็บไว้ ผมว่าผมฆ่าไม่ได้แน่ เฮ้ย จะไปไหนอะ แม่คุณ คุณถืออะไรอะ
Maybe we can work out some kind of deal.
ไม่ต้องมาเลย กูรู้มึงไม่ใช่คนกูขอไม่ตีมึงละ ไอ้เชี่ยเออฮันแน่เหมือนไม่เห็นอ่ะ เหมือนไม่เห็นนะครับพี่ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน เออหนึ่งทีหนึ่งช็อตหนึ่งช็อตเอาไอ้ช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่งเออ สุดยอด มาตัวต่อไปอยู่ไหน เหลือกี่คนอันนี้ผมไม่รู้นะเหลือกี่คน ผมไม่รู้จะเรียกยังไงดีเรียกกูหรือมึงดีนะกูผมเนี่ยผมไม่รู้จะเรียกยังไงดีวะเฮ้ยเหลือสองคนโอเค เหลือสองคนวิ่งหา วิ่งหาดีกว่ากด E คือการใช้ skill นะฮะก็ใครที่รู้นะคนที่รู้ก็น่าจะรู้แล้วคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้นะก็ช่างมันแล้วกัน เฮ้ยเสียงมันจะทางขวาเว้ย กด R หน่อย โหอยู่คนละทางกันเลยอะ ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณผู้ชาย อยู่แถวๆตรงนั้น จะฆ่าได้หมดไหมเนาะ อืมไหนนะ อยู่ไหนกันนะวิ่งหาก่อนไม่เจอแน่เลยว่ะผมว่าผมไม่เจอแน่ๆเลยว่ะไอ้ที่หายากว่ะ โอเค ช่างมันแล้วกันถือว่าฆ่าเกือบหมดแล้วกันนะฮะ เชี่ยหาไม่เจอว่ะ อะไรวะ โอเค ก็ถือว่าพยายามหาสุดละ ก็ถือว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะการเล่นฆาตกร ก็ถือว่ามันเล่นง่ายนะเล่นง่ายแล้วก็เล่นยาก ในเวลาเดียวกันนะก็ถ้าใครแบบมีหูฟังดีๆฟังฟังเสียงคนได้นี่คือดีนะ ดีมากเลยนะแต่ผม ผมพยายามแล้วว่ะหาไม่เจอจริงๆว่ะ อยู่นู่นเลย ไม่ทันละ ผมไปไม่ทันละจริงๆมันจะหกโมงละ หกโมงแล้วเนี่ย ไม่ทันละ เย่เสียใจ และอีกคนพวกนั้นมันคือใครวะ อันนั้นอะอันนั้นผมไม่รู้นะ เพราะผมกลับมาเล่นวัน นี่คือคาตาแรกแล้ววัน ตาแรกของคลิป แล้วก็เป็นวัน แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วย ใช่ อืม แม่ ครั้งแรกของผม ก็ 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 ก็จบซะแล้วเหลือมึงคนเดียว เดี๋ยวเชี่ยเนี่ย ไม่น่าเลย เสียใจ เสียใจสุดๆเลย เฮ้ย ไหนดูของกันดิมีอะไรให้ซื้อบ้าง อันนี้ของ เฮ้ย bandage เหรอ สามารถฮิวตัวเองได้ อันนี้ผม กลับไปเล่นจริงก็ได้ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่รู้เรื่องเจเลย ไหนเนอะ มีอะไรอีกวะ โซน่า อัน ผมเก่ง ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ ก็อ่าน อ่านได้นิดๆหน่อยๆนะ ก็ ผมอ่านผิดไหนขออภัยแล้วกัน ไหนด้วยสิ เอ้ย เอ้ย เวนอมอ่ะเฮ้ย เวนอมอ่ะเฮ้ย เวนอมไง แล้วก็ไนแมร์ไน ไนแมร์ก็น่าจะเฟรดดี้คูเกอร์ส แล้วนี่ก็ แมงมุม เสียงขำเหี้ยมาก นี่หรอ ที่กูเห็นนะหรือไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้อ่ะ อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย อะไรของแต่ละอย่างวะเนี่ย เดี๋ยว แต่ฆาตกรอ่ะ เฮ้ย ผมได้เป็นฆาตกรอีกรอบอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีผมได้เป็นฆาตกรอีกรอบ ไม่รู้สิ แต่ยังไงก็มา มาแต่ดวงเว้ยเดี๋ยวเวลากลับไปแก้แค้น มา จะแก้แค้นทุกคนเลย เฮ้ย ด่านนี้ผมชอบนะ แต่มันมืดไปหน่อยวะ แล้วอยู่ดีผมก็ได้เป็นฆาตกร แต่อยู่ดีมันก็ขึ้นให้ผมเป็นฆาตกรอีกรอบ ผมงงว่ะ อยู่นู่น รอบนี้ผมรู้แล้วนะไอ้ม่วงนั่นมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ ก็ อย่าไปสนใจ เป้าหมายไม่ไว้พุ่งชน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  ทางขวามั้ง ทางนี้ป่ะ เออ วิ่งตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปป่ะวะ น่าจะใช่มั้ง รู้สึกเหมือนได้เสียงหายใจ แถวๆนี้ ไหนวะ อาบุงกุส เสียงใกล้ๆ อีขอโทษนะจ๊ะ มายืนอะไรตรงนี้ อ๋อ เอ เอฟ เค สินะ เพราะคุณ เอ เอฟ เค สินะ ก็ตายไปซะ อยู่ไหนจ๊ะ โฮโฮโฮ เสียงแถวๆนี้ เสียงอยู่แถวๆข้างขวา ห้องนี้เหรอ เจอละ วิ่งไปเลยเป้าหมายไปพุ่งชน เออ เอามองงานนะนี่มึงบังอาจมากเลยนะยืด ปิดประตูอัดหน้ากูซะงั้น บังอาจ อ้าว อ้าว จบแล้วเหรอ จะจบแล้วเหรอ เอ้าเหลือเหลือแค่สามคนเหรอ เอ้า ทำไมคนน้อยจัง ถึงรอบแรกกูจะแพ้ <laughs> แต่รอบสองชนะเว้ยโอเค ก็ถือว่า เป็นการเป็นคลิปแรกและตาแรกที่ เป็นคลิปแรกและสองตาที่ดีนะก็โอเคนะผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะก็เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผมเย้
走れソリよ風のように月見原をパドルパドル。